สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับออนอีกแล้ว <laughs> จะบอกว่า น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ เราอุตส่าห์นั่งนั่งรถไฟสายโรแมนติกของยุโรป เพื่อที่จะขึ้นมาดูวิวด้านบนนะคะ เพื่อที่จะขึ้นมาดูวิว <laughs> ไม่รู้ทุกคนได้ยินเสียงออนไหมลมแรงมาก เพื่อที่จะขึ้นมาดูวิวด้านบน ภูเขานะคะ แต่สรุปว่า อากาศไม่เป็นใจให้หนูเลยนะคะ นี่นะคะ อากาศไม่เป็นใจเลยค่ะทุกคน <laughs> หนาวด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็จะ จะบอกว่า น่าเสียดายมากเลยนะคะที่ เราขึ้นมาแล้วแต่เราไม่เห็นวิวนะทุกคน เอาเป็นว่า ปีหน้านะคะช่วงซัมเมอร์ ขอแก้ตัวใหม่นะคะ ก็คือมาใหม่ แล้วก็หวังว่า จะได้เห็นบนยอดภูเขานะคะที่รัก ตรงนู้นนะคะที่ออนเพิ่งมานะ ไปนั่งทานข้าวมาเมื่อกี้นะคะ อันนี้กำลังเดินทางไปขึ้นรถไฟนะคะ รถไฟเขาก็จะออกเป็นเวลานะทุกคน ก็คือถ้าพลาดสายนี้ก็ต้องรออีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ถึงจะมา อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราไม่ควรพลาดรอบนี้นะคะ เราควรจะไปให้ทันนะคะ ไม่งั้นเราจะตกเครื่องบินนะคะทุกคน <laughs> เขาบอกว่าเขาบอกว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว ยิ่งสูงยิ่งหนาวของแท้เลยนะคะ หนาวมากทุกคน หนาวมากๆ แล้วก็เสียดายมากๆ ที่ไม่ได้ให้ทุกคนเห็นวิวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะกลับกล้องให้ทุกคนดูบรรยากาศตอนนี้นะคะ จะบอกว่าหนาวมากๆ แล้วก็คือหมอกลงแบบ นี่ทุกคน จะให้ออนเห็นอะไรได้อะคะ มันเป็นหมอกอย่างเงี้ยที่รัก มันไม่เห็นอะไรเลยนะคะ <laughs> มันไม่เห็น มันไม่เห็นวิวใดๆทั้งสิ้นนะคะ มันไม่เห็น มันไม่เห็นอะไรเลยนะคะ น่ะ ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ที่ออนเพิ่งมา คือมองกลับไปไม่เห็นอะไรแล้วนะคะ เอาจริงๆไม่เห็นอะไรเลยเลยค่ะ โอเค แล้วรถไฟก็ ยังไม่มานะคะทุกคน นี่คือพี่ๆเพื่อนๆร่วมทริปกับเรานะคะ อ่า โอเคทุกคนทุกคน รถไฟมาแล้วนะคะ เดี๋ยวออนจะให้ดู รถไฟนะคะ
Gleis eins hätte noch Einfahrt der Personenzug aus drei Anode. Bitte Vorsicht am Gleis eins bei der Einfahrt des Zuges.
นี่ค่ะ น้องวิ่งมาแล้วนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก
Am Gleis eins
โอเค แล้วเราก็จะไปขึ้นรถไฟกันนะคะทุกคน
Am Gleis eins bitte noch bereit der Personenzug nach Wernigerode über Schierke, Dreiernohne.
น้องมาแล้ว
Fahrgäste die Abfahrtzeit sechzehn Uhr zweiundzwanzig.
ทุกคนค่ะ เดี๋ยวออนจะให้ดูหัวน้องนะคะ หัวน้องจะอยู่นู่นค่ะ แล้วน้องก็จะถอดหัวนะคะ <laughs> ดูสิคะไม่เห็นอะไรเลยนะคะ หมอกลงเยอะมากนะคะ